ดูเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเนื้อครีมเข้มข้นมาก แต่คือไม่ได้เหนียวเลยนะคะ ไม่ได้เหนียวอย่างที่คิดเลย ซึ่งเขาบอกมาว่า Body White Cream ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยกับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องผิว ไม่ว่าจะเป็นผิวคล้ำเสียผิวแห้งนะคะ สุขภาพผิวไม่ดี อย่างที่พลอยบอกนะคะ เนื้อครีมเขาเนี่ยจะเข้มข้นมากๆเลย แต่พอทาลงไปที่ผิวเนี่ยซึมแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ ซึ่งครีมตัวนี้เนี่ยก็มาจากสารสกัดจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะ มั่นใจได้เลยว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้ เพราะเขาไม่มีส่วนผสมของกลิ่นหรือว่าสีสังเคราะห์นะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าไปเที่ยวรอบนี้เนี่ยพลอยไม่ลืมที่จะเอาสองตัวนี้ไปด้วยแน่นอน แล้วทริปนี้นะคะก็เที่ยวได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องกลัวแดดกลัวลมหรือว่ามลภาวะอะไรเลย อ๋อ เกือบลืมบอกไปค่ะ ตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยลุ้นไปเที่ยวบาหลีแบบฟรีๆ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ สะสมยอดให้ครบอย่างละสองร้อยกล่อง แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นไปทัวร์บาหลีแบบฟรีๆแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจหรือว่าอยากรู้ว่าซื้อยังไงราคาเท่าไหร่เนี่ย ก็เข้าไปติดตามได้ที่ IG Little Baby Cream นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะ สำหรับวันนี้พลอยขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย